สวัสดีจ้า มาดามสุ่ยสาวเมืองสกลนคร Channel จ้ะพี่น้อง มีหยังล่ะมาดามสุ่ยเอ้ยคืออันหลายอย่างหลายแนวจ้ะค่ะ อันเหมาเนาะไม่ไล่อยู่ตลาดนัดค่ะ ไปตลาดนัดมื้อนี้ อันได้หยังล่ะ ยับเข้ามาไกลๆให้สามีอันถือวิดีโอให้ค่ะ พี่น้องค่ะ นี่มักบวบค่ะ อันนี้ก็อันผักสะแงงเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็อันผักกระเดาค่ะ ผักสะแงะเอาไปใส่แกงหน่อไม้จ้ะพี่น้องจ๋านี่นี่นี่อันนี้ผักกระเดา อันนี้เห็ดขอนขาวค่ะ เห็ดขอนขาว อันนี้ต้อค่ะ ซื้อซื้อมกเดียวเสียไปกินเองค่ะ อันนี้คือปลาร้าค่ะ ปลาร้าตำบักฮุงค่ะ ของของอันร้านเพิ่นขายอยู่อันตลาดดงคุ้มเขานี่แหละค่ะแซ่บแซ่บปลาร้าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ค่ะเมาค่ะ เมาหน่อไม้ไล่จ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งเนาะค่ะ มาดามสุ่ยเมาหน่อไม้ไล่ค่ะสิเอาไปแจกอันให้พี่น้องทางอำเภอวานรนิวาสค่ะ มื้ออื่นค่ะ มื้ออื่นวันอาทิตย์สิไปเที่ยวอำเภอวานรนิวาสเนาะค่ะเนาะ มาดามสุ่ยก็เลยเหมาอันหน่อไม้ไล่ค่ะ พี่น้องค่ะ เหมาเลยค่ะ เป็นกระสอบเลยค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะผักเหมาอันเอาไปฝากอันพี่ฝากน้องทางอำเภอวานรเนาะค่ะเนาะคุณนะคะหน่อไม้ไล่ค่ะ หน่อไม้ไล่จากภูพานจ้ะพี่น้องจ้า